นี่ เฮ้ยชายใหญ่เล่นบอลนะ คัด แย่งมาก่อนแย่งมาก่อน โอ้กัดละ แรงมากนะกัดละ เอาไว้สูงสูง แย่งชายใหญ่ก่อน เอาไหมโอ้ไม่เอาแล้วครับเหนื่อยแล้วเฮ้ย เหนื่อยปีนแล้ว เหนื่อยปีนเหนื่อยได้ลูกบอลละ เอาไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ จะเอจะ เออ หกครับผม6 เดือนครับผม ฮะ นี่ โอ้โหโอ้โห พลังเยอะมากครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไหวไหม แกล้งชายใหญ่ก่อน แกล้งชายใหญ่ก่อน ไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศวันนี้ มาดูความน่ารักของช้างน้อยอีกไม่กี่วันนะครับวันนี้ก็วันที่2วันที่7ก็ครบ7 เดือนแล้วนะฮะ นี่ บรรยากาศวันนี้ มาดูจอมยุทธน้อยนะฮะ จอมยุทธหญิงเล็กจอมยุทธชายใหญ่นะ จอมยุทธรถถังนะ เล่นกันสนุกเลยนะฮะจอมยุทธนะฮะ นี่ กำลังทักทายแม่ๆนะครับที่มาเยี่ยมยามนะ นี่คือ ชายใหญ่หญิงเล็ก วันนี้ เอาตะกร้าไปแล้วเอาตะกร้าไปแล้ว อ้าวดึงเลยครับดึงเลยฮะ เอาแล้วครับเล่นตะกร้าแล้วครับตอนนี้ อ้าว แบน โอ้โหให้ผลไม้ไม่พอครับแม่ๆครับแถมตะกร้าให้ด้วยนะฮะ เด็กๆชอบมาก <laughs> โอ้โหนะ ป้อนผลไม้ไม่พอครับแถมตะกร้าไปด้วยครับตอนนี้ ชายใหญ่เอาไปแล้วนุ่น โอ้นะดีๆครับผม <laughs> ปวนบอยเห็นแล้วตอนนี้ ตะกร้าเอาเถอะนะ คาบไปแล้วคาบไปแล้ว ขอ เอา นั่นไม่ให้ฮะไม่ให้ฮะ โอ้โห นั่น ว่าแล้ว แม่ใจดีครับพรผลไม้ไม่พอแถมตะกร้าให้ด้วยนะครับชายใหญ่ชอบมาก ไม่ค่อยมีของเล่นนะช่วงนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะนะคุณสายฝนสวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ โน่นหาที่เล่นนะ กำลังเหงาหาของเล่นนะ ตอนนี้กำลังเล่นอะไรต่อครับเมื่อกี้ได้ตะกร้าไปแล้ว สนุกมากตะกร้าเขาเนาะ เหมือนรถถังแล้วครับความซนความดื้อครับชายใหญ่หญิงเล็กต่อครับผม นี่ครับ เรามาดูมุมนี้กันครับ สวัสดีครับ คุณพี่มาดาครับสวัสดีครับคุณ สุรดิตใช่ไหมครับ คุณสุรดิตใน TikTok นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับกับบรรยากาศบ้าน ชายใหญ่ เป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้หญิงเล็กหมุนๆแล้วฮะ มานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มา วันนี้เร็ว หญิงเล็กคาบรำอ้อยไปแล้วครับตอนนี้ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมา พลังเยอะมาก โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ชายใหญ่สนใจแล้วครับกำลังแย่งลำอ้อยกันครับ คาบลำอ้อยไปแล้วครับ ชายใหญ่ไล่ตามนะครับตอนนี้